ไม้มันจุดใส่ปลายไม้อ่ะแล้วมันก็ทูบ
เออ แต่แต่แล้วแต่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 
ตอนหลังก็ต้องเอาทิชชู่แตะแตะแตะให้ผมก็ติด
เฮ้ยมึงเข้าไปใกล้มึงหน้ามึงนะลุกทีเดียวนะมึง เฮ้ย เกิดมันติดอยู่มันทีเดียวเลยนะน่ะ
เออยังบอกหาลังมาดิ
มึงจะเข้าไปใกล้ดิ
โอ้รักผมหายเลยว่ะเอาลังมาดิฝนมันตกแล้วเลย
ไปสูงแล้ว ไปสูงแล้วทุกคน
ไอ้ ลังเหล็กอะ
เอากระดาษจุ่มหัว
เพราะว่าฟ้าอย่ามานะ อย่าลุกนะลุกเต็มหัว
ดับแล้ว
บุหรี่ไหมสักมวน
ตั้งแต่ตัว พูดไป พูดไป แล้วคิดไปพูดไป
เฮ้ย หน้ามืดแล้ว
มันก็เหมือนมันหลอมหลอมน้ำแดงเข้ากันนะ
เจาะลูกแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้เหนื่อยวะ วนอุดด้วยน้ำเข้า ไอ้โจนมา ไอ้ พวกปูนมาอุดรูให้หน่อยอ่ะ
ไม่ยากมันเหมือน
รู้ด้วยนะเว้ย